โดนไหม ซ้ายไม่วิ่ง โดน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 แล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง
เซียงฝ้ายหลายบ้าน
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเสียงฝ่ายหลายบ้านครับวันนี้ นำพาพี่น้องมาหมายปลานิ่น อ่างกระทาเฮาพูนครับ เริ่มถมมาเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มถมมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ น้ำโอเคครับ น้ำใสดีวันนี้ บ่ได้มาโดนครับพี่น้องครับ ก่อนมาก็ล่มนิ่งๆครับพี่น้องโอ้ยบัดพ่อมาหอดขึ้นต้นไม้ปั๊บ จะมันล่มมาแต่ใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> ล่มคักล่มแน่ครับ ก่อนมาล่มนิ่งๆไหมขันล่มแห้งกว่านี้เสี่ยงกับสิบ่มาครับพี่น้อง ออกจากบ้านล่มบ่มีเลยครับพอออกมาหอดหมายจังไรคือเป็นจังซี่ เดี๋ยวย้ายครับย้ายไปพูนต้นกระถินเฮา ย้ายไปต้นผักเกษตรฟังพุ่นครับมันจะมีอับลมครับ นี่ว่าอะไรพี่น้องลมแห้ง เมาขืนครับลมแห้งบ่นี่จ้องกับตาไล่เลย ลมแรงเกินไปครับ ผลครับทั้งผลผลถมมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ถมมามันก็ตีคอนก็มาอยู่พี่แล้วครับบัดนี้ปลา ถมมาเรื่อยๆก็ตีแคบลงแคบลงครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามเราชมแล้วกันครับ ว่ามื้อนี้เสี่ยงสิ มีแต้มบ่ สิได้แนวกิน ไปฝากลูกฝากเมียบ่ สิได้เตรียมฝากพี่ตอนน้องบ่ครับพี่น้อง ฝากช่องเสียงไฟไว้อีกจักช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ตอนน้องไว้น้ำแน่ก็แล้วกันครับ ฝากพี่น้องไม่ ฝากพี่น้องเก่าพี่น้องไม่ครับฝากช่องเสียงไฟแล้วเนี่ยไว้น้ำแน่ก็แล้วกันครับช่องน้อยๆช่องนี้ครับช่องเสียงไฟหลายบ้านฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจให้เสียงแน่ก็แล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวไปลุยน้ำกันครับเบิ้งมื้อนี้เฮาสิมีแต้มบ่ครับพี่น้อง เงาเงาครับ ใส่แล้ว ลึกครับพี่น้อง อยู่ลึกมากครับ แวบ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  เงาจากแม่นแล้วแม่นทั้งอย่างนี้งามไหม โดนไหม ซ้ายไม่วิ่ง โดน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 แล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง ปลาอะไรไม่รู้ เปิดอะไรกัน อือหือ เฮ้ย ปลาอะไรวะ ไปฟอร์ดเลยครับ ไปเอาพังเลย หลุดหรือเปล่า อย่าหลุดนะลูก โอ้โหโอ้ไงครับ ปลาช่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่อนครับช่อน โอ้มายิงปลานิ่นเลยปลาคอ ครับ ไอช่อนครับไอช่อนไอช่อน มันจะดึงขึ้นเลยครับ โหพอสมควรครับเฮ้ย อย่าติดดิ มายังไง มายังไงใต้น้ำ โอ้ตัวตรงอยู่ครับ พอได้อยู่นะ หนึ่งแต้มแล้วเรา ไซส์แปดขีดครับ พี่น้องเบิ้ง อือหือ ความแม่นยังพอได้ครับ ฟุก ใหญ่มาทางนี้แหละครับพี่น้อง ทางพุ่นแดดหมดครับ แดดหมดแล้วเราก็ย้ายมาฝั่งนี้ เพื่อมีโตครับ ครับ มาเฝ้าปลานิ่นครับ มาเฝ้าแบนไดกลมเสย <laughs> ฟุกอีหลีครับพี่น้อง อยู่เตน้ำเงาแวบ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 ครับ ฟุกตะนาย <laughs> ถือแบบงงๆครับ โดนแบบงงๆ เดี๋ยวเบิ้งฟังนี่ครับ นั่งเฝ้ามาสักพักครับพี่น้อง ลมมันแห้งครับป่าบ่ลอยเลย ลมแรงมาก เบิ่งต้นไม้ครับ <laughs> ลมแห้งครับพี่น้อง เลี้ยวไว้สำนีสักก่อน เมื่อใดลมนิ่งๆค่อยมาเฝ้าไม้ครับ มื้อนี้ว่าสิมาเฝ้าปลานิ่นพันใดปลาปลาช่อนเนาะ ได้เป็นหนึ่งกลมครับพี่น้องครับ ได้เป็นหนึ่งกลมหนึ่งกลมหนึ่งกลม ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับสำหรับช่องเสียงฝ่ายไร้บ้านเนาะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ ฝากตอนพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันแล้วกันครับสำหรับช่องเสียงฝ่ายไร้บ้าน เดี๋ยวมีโอกาสมื้อแลงสิได้เฮ็ด ปลาช่อนเผาเกลือให้ กินแลงนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ เสียงลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับ เวลาเหมือนเหมือนเวลาครับพี่น้อง ลมแห้งครับคือสีบ่คือดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
มา ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง ว้าว